สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ก็เลยมาเป็นเอฟซียายแดงนะจ๊ะเนาะ โอ้ พี่น้อง บ้านยายแดงฝนตกจ้า บ้านพี่น้องตกบ่เนาะจ้า บ้านยายแดงตกแฮงๆ ค่ะ สองมื้อแล้ว ตกก็ขยานเนาะค่ะเนาะ ก็จะหยุดตกๆ เนาะจ้า แต่ว่าบ่ได้ตกตลอดเนาะจ้ะเนาะ ตกดีดีค่ะพี่น้อง ออกไปทางไหนบ่ได้ ยายแดงก็ไปทางใดบ่ได้จ้า โอ้ แต่ว่าบ่ได้มีแนวกินเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีแนวกินสบายแหม ยายแดงก็บ่ได้ซื้อมาเฮ็ดกิน จ้า ฝนตกสิก็ดูแลตัวเองให้เด้อจ้า พี่น้องก็ได้ ตกเนาะจ้าเนาะ คนบอกว่าฟ้าขาวๆ เนี่ย ฝนตกบ่หยุดเด้อค่ะ ท้องฟ้าสีขาวเนาะค่ะเนาะ ดูฝนไปก่อนเนาะจ้ะ แห้งค่ะพี่น้อง ไปทางใดบ่ได้เลย เมื่อเช้านะก็หยุดไปแล้วรอบหนึ่ง ยายแดงก็ออกไปทางนอกละ ได้ละ พอเที่ยงพอบ่ายมาตกอีกค่ะ ตกแฮงพร้อมพี่น้องนี่นะ เดี๋ยวข้างล่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายแดงไปบ่ได้ ยายแดงก็เลยหาไอ้คอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งแหล้วนะพุ้นนะ บ้านนั้นเป็นหางดินตรงมา โอ้ น้ำเป็นน้ำตกพร้อมพี่น้องนะ บ้านนั้นมันเป็นน้ำตกจ้า กับถนนหนทางนี่ก็พุ้นนะจ้ะ หน้าบ้านยายแดงเนาะค่ะเนาะ หญ้าก็ขึ้นเต็มพี่น้อง เราออกบ่ได้เนาะค่ะ ฝนตก ก็บ่ยากดอก ฝนเอียนมายายแดงก็เอาออกคือเก่าจ้ะ จ้า พี่น้อง ถ้าฝนหุ่มๆ ต้นตกเลยก็ดูแลตัวเองเด้อจ้ะเด้อ ดูแลเจ้าของเด้อจ้า บ้านยายแดงก็มีต้นมะขามเด้อค่ะเนี่ย เนี่ยนะ ไม่ใช่มาเอาใส่ต้มปลาต้มไก่ก็มาเก็บเอาเด้อจ้า ยายแดงบ่ห่วงดอก ใส่ต้มปลา ใครมีอึ่งก็เอาไปใส่ต้มอึ่งเนาะค่ะ ใครมีปลาก็มาใส่ปลา ใส่ต้มใส่ไก่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย ฝนตกแฮงได้ ยายแดงไปทางใดบ่ได้จ้ะ คือผีบ้านะพี่น้อง ไปทางใดบ่ได้ ถ่ายรูปมันอยู่หน้าบ้านนี่น่ะ คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้า ถ้ายายแดงไปหาใครบ่ทันก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางอะไรก็โทรศัพท์ยายแดงบ่ค่อยดีค่ะ โทรศัพท์บ่ดีแด่ แล้วก็ไปหาใครบ่ทันก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตก เล่นไลน์ก็บ่ได้เนาะ โทรศัพท์ก็ได้พี่น้อง เล่นไลน์ก็ย้านเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกมันตกเรียบๆ ก็เลยบ่ค่อยปานใดเนาะค่ะเนาะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงหน่อยเด้อจ้า อย่าทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะ คิดฮอดพี่น้องทุกคนเด้อ ยายแดงสิไปหาพี่น้องอยู่เด้อจ้า หายายแดงเด้อ หายายแดงอยู่บ้านนั่นล่ะ ยายแดงสิไปจ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเด้อจ้า ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ให้สมปรารถนาเด้อจ้าเด้อ คุณพระคุ้มครองพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า